สวัสดีครับ ผมนายณัฐกานต์ จำเริญสุขนะครับ ห้อง E8 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง 1.1 หัวข้อเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ กำลังนะครับ <coughs> เริ่มด้วยจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยในโลกปัจจุบัน จะต้องมีพลังงานไฟฟ้าเข้าไปเกี่ยวข้องในการทำงานแทบทั้งสิ้น ถูกนำไปใช้ในงานหลายด้าน เช่น แสงสี เสียง ความร้อน และการสื่อสาร ด้านการบันเทิง และกลไกการทำงานของ ระบบต่างๆ เป็นต้น ประโยชน์ทั้งหมดจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับพลังงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ในส่วนนี้ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ให้ไปอยู่ในรูปแบบหลายรูปแบบ และข้อมูลในการใช้งานถือเป็นงานด้านพื้นฐานของวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรมีหน้าที่ออกแบบวงจรและการใช้งานด้วยการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลที่ต้องการใช้งาน จากพลังงานจำนวนเล็กน้อยไปสู่พลังงานทั้งหมด เป็นสิ่งจำเป็นของการออกแบบวงจรทั้งสองด้าน แอนะล็อกและด้านดิจิทัล ในการประยุกต์ใช้งานด้านพลังงานที่ต้องการใช้งาน คลื่นความถี่วิทยุที่กำเนิดขึ้นมารวมถึงข้อมูลข่าวสารเพื่อทำให้เกิด ความเหมาะสมต่อการใช้งานมากขึ้น หน้าที่หลักในการทำงานของวงจรส่วนต่างๆ คือถ่ายโอนข้อมูลไปใช้งานนั่นเอง การทำงานทั้งหมดในด้านต่างๆ เหล่านี้จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้น อิเล็กทรอนิกส์ กำลังเป็นการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ใช้อุปกรณ์ประเภท โซลิดสเตท หรือสารกึ่งตัวนำเป็นของแข็ง ผลิตขึ้นมาให้เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำชนิดต่างๆ นำไปใช้การควบคุมเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าให้อยู่ในรูปแบบปริมาณต่างๆ ตามความต้องการนำไปใช้งานกับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรและระบบการทำงานที่จำเป็นต้องใช้กับแรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าในปริมาณมากๆ นอกจากนั้นยังรวมไปถึงการวิจัยในด้านต่างๆของวิศวกรรมไฟฟ้าและวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวข้องกับงานในด้านการออกแบบระบบไฟฟ้า การออกแบบระบบวงจร การควบคุมการทำงาน การใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ช่วยควบคุมการทำงาน รวมถึงการประยุกต์ใช้งานด้านอื่นที่มีระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเกี่ยวข้องเช่น ด้านเครื่องมือ ด้านเครื่องจักร ด้านระบบควบคุมการทำงาน ด้านการทำงานโดยอัตโนมัติ และด้านหุ่นยนต์เป็นต้น ระบบงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์กำลังแสดงดังรูป เดี๋ยวจะแสดงให้ขึ้นบนนี้นะครับผม จากรูป 1.1 แสดง ระบบ งานที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์กำลังจะพบว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่จะต้องใช้กันพลังงานไฟฟ้าค่าสูง จะต้องนำอิเล็กทรอนิกส์ กำลังเข้าไปร่วมทำงานด้วยเสมอ เช่น ยานพาหนะใช้ไฟฟ้า ในการขับเคลื่อนการขนส่ง ด้านต่างๆ โครงข่ายกำลังเชื่อมต่อระบบสื่อสาร การขับเคลื่อนมอเตอร์ใน อุตสาหกรรม ศูนย์กลางข้อมูลใช้ UPS เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าสำรองและพลังงานหมุนเวียน ควบคุมและเปลี่ยนแปลงการทำงาน เป็นต้น อิเล็กทรอนิกส์ กำลังจะมีคุณสมบัติในการทำงานที่ประกอบด้วยการมีประสิทธิภาพที่ดี สามารถควบคุมได้ มีความง่ายในการทำงาน และมีความเชื่อถือได้ อิเล็กทรอนิกส์กำลังจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง และการควบคุมพลังงานไฟฟ้าด้วยตนเอง แหล่งพลังงานไฟฟ้ามีความหลากหลายมากมายหลายชนิด หลายรูปแบบ ซึ่งธรรมชาติของระบบจำเป็นต้องใช้การทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วย ทำให้สามารถนำพลังงานไฟฟ้าไปประยุกต์ใช้งานได้ด้วยความสามารถในการ แปลงพลังงานและการจัดการกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ซึ่งเป็นกรอบการทำงานของอิเล็กทรอนิกส์กำลังถูกกำหนดไว้ในด้านการแปลงพลังงานไฟฟ้าไปอยู่ในรูปแบบต่างๆ และการประยุกต์ใช้งานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น วงจรเรียงกระแส เป็นการแปลงไฟฟ้า AC ไปเป็นไฟฟ้า DC ถือเป็นตัวอย่างที่พบเจออย่างมากที่สุด คำนิยามของวงจรที่แสดงถึงความหมายในการทำงานของคำต่อไปนี้ อินเวอร์เตอร์ เป็นการแปลงไฟฟ้า DC เป็นไฟฟ้า AC คอนเวอร์เตอร์ เป็นการแปลงกำลังไฟฟ้าจากชนิดหนึ่งไปเป็นกำลังไฟฟ้าอีกชนิดหนึ่งสำหรับแหล่งจ่ายไฟฟ้า กำลังไฟฟ้า และการแปลงพลังงานขึ้นมาใหม่ เป็นต้น นอกจากนี้อิเล็กทรอนิกส์กำลังยังมีการประยุกต์การใช้งานมากมายหลายด้าน เดี๋ยวจะแสดงภาพ 1.2 ไว้ข้างบนนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม ขึ้นอย่างนี้นะครับ จากรูป 1.2 แสดงการประยุกต์ใช้งานในหลายด้านของอิเล็กทรอนิกส์กำลังสามารถนำไป พัฒนางานได้อย่างกว้างขวางและแพร่หลาย ทำให้อิเล็กทรอนิกส์กำลังมีบทบาทสำคัญในการทำงานใช้เป็นศูนย์รวมในการทำงานด้านต่างๆ ประกอบด้วยด้าน กำลังและพลังงาน ได้แก่เครือข่ายสาธารณูปโภค แหล่งจ่ายกำลัง และการขับมอเตอร์ ด้านระบบและการควบคุม ได้แก่การทำงานของระบบควบคุมการป้อนกลับและควบคุมสวิตช์ และด้านอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ ได้แก่วงจรสารกึ่งตัวนำและเกี่ยวกับแม่เหล็ก ยังรวมไปถึงการออกแบบวงจรต่างๆ มีประโยชน์ในการควบคุมด้านกำลังไฟฟ้าใช้แก้ปัญหาอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ลักษณะพิเศษของอิเล็กทรอนิกส์กำลังการทำงานจะเน้นไปที่อุปกรณ์สารกึ่งตัวนำขนาดใหญ่ การประยุกต์ใช้งานกับอุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับการจัดเก็บพลังงานและวิธีการควบคุมโดยเฉพาะที่ต้องนำไปใช้กับระบบงานที่ไม่เป็นเชิงเส้นในการศึกษาสิ่งต่างๆ ของวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์กำลังจะแสดงค่าอยู่ในส่วนประกอบของระบบแอนะล็อก ดิจิทัล และความถี่วิทยุครับ ครับ